พระพุทธศาสนายุคแรก พุทธศักราชหนึ่งถึงพุทธศักราชห้าร้อย ปฐมสังคายนา พระพุทธศาสนายุคนี้ เริ่มจากปีที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วจนถึงประมาณห้าร้อยปี ถือว่าเป็นยุคที่สังฆมณฑลมีความมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองไม่เฉพาะในประเทศอินเดียเท่านั้น แต่ยังได้แผ่ขยายไปในประเทศอื่นๆเป็นอันมาก และก็ได้เป็นรากฐานทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชนชาตินั้นด้วย แม้ในประเทศที่ไม่สามารถดำรงอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน แต่ก็มีซากศิลปะต่างๆ อันแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตไว้ให้เห็น ตลอดระยะเวลาเหล่านี้ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ปรากฏชัดเจนในพระไตรปิฎก อรรถกถา และฎีกาของฝ่ายเถรวาท ดังเช่นคราวปฐมสังคายนาพระธรรมวินัย คือการประชุมตรวจชำระ สอบทาน และจัดหมวดหมู่คำสอนของพระพุทธองค์ วางลงเป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกันครั้งแรก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงของสังฆมณฑลในพระวินัยปิฎกว่า จำเดิมแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน และถวายพระเพลิงแล้วเจ็ดวัน พระมหากัสสปะเถระระลึกถึงถ้อยคำของพระสุภัททภิกษุแก่กล่าวติเตียนบรมศาสดาเป็นมูลเหตุ จึงคิดจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัย จากนั้นได้เลือกสรรพระเถระที่เป็นพระอรหันต์ทรงจตุปฏิสัมภิทายานจำนวนห้าร้อยรูป และพระอานนท์ พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นศาสนูปถัมภก กระทำสังคายนาได้เริ่มทำหลังจากพุทธปรินิพพานได้สามเดือน ในพระมณฑปถ้ำสัตบัญญคูหา เขาเวภาระบรรพตใกล้กรุงราชคฤห์ เจ็ดเดือนจึงสำเร็จ หลังจากสังคายนาสำเร็จแล้ว ก็เป็นอันได้ข้อยุติร่วมกัน และถือว่าเป็นปิดรายการแห่งพระธรรมวินัยในขั้นตอนสำคัญ ว่าจะไม่มีพุทธเทศนาและพุทธบัญญัติเพิ่มขึ้นอีก ดังพระบาลีที่ว่า สังโฆ อปัญญตัง นปัญญาปยะ ปัญญตัง นสมุจฉินทายะ ยะถาปัญญตังเตสุ สิกขาปเทสุ สมาทายะ วัตไตยะ สงฆ์ไม่พึงบัญญัติสิ่งที่พระพุทธองค์ไม่ทรงบัญญัติแล้ว ไม่พึงเพิกถอนสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติ พึงสมาทานปฏิบัติในสิกขาบทตามที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ หมายความว่านอกส่วนที่สังคายนาครั้งแรกไปแล้ว ส่วนเพิ่มเติมก็จัดว่าไม่ใช่พระพุทธพจน์ เป็นสาวกภาษิตและเทวดาภาษิตตามลำดับ และการสังคายนาในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นเหตุให้มีพระไตรปิฎกที่บรรจุพระธรรมวินัยซึ่งเป็นหลักเป็นที่รวบรวม หรือเป็นแหล่งดั้งเดิมแห่งคำสอนของพระพุทธศาสนามาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบัน อันหนึ่ง พระปุราณะกับลูกศิษย์อีกห้าร้อยรูปได้เดินทางมาถึงหลังจากทำสังคายนาเสร็จแล้ว พระมหากัสสปะได้แจ้งข่าวการสังคายนา ท่านก็ยอมรับการสังคายนากับพระมหากัสสปะว่า พระเถระทั้งหลาย สังคายนาพระธรรมวินัยก็ดีแล้ว แต่ตัวท่านเองก็จักทรงจำไว้ตามที่ได้ฟังและรับมาต่อพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จากความนี้แสดงให้เห็นว่า พระปุราณะอนุโมทนาปฐมสังคายนา และรับทราบเนื้อหาสาระของการประชุมดังกล่าว ไม่ได้บ่งถึงการปฏิเสธของท่าน หรือมีมติแผกออกไปตามหลักฐานฝ่ายเถรวาทเท่าที่ค้นพบ แต่ก็มีนักปราชญ์ชาวตะวันตกท่านพยายามตีความในคัมภีร์ฝ่ายเถรวาท ให้เหมือนกับข้อความในคัมภีร์ฝ่ายมหายานโดยกล่าวว่า คำพูดของท่านปุราณะดูเหมือนจะยอมรับการสังคายนา แต่กิริยาอาการแสดงถึงการไม่ยอมรับ หลักฐานของฝ่ายมหายานคือ พระวินัยปิฎกของนิกายธรรมคุปตะ ฉบับภาษาสันสกฤตยังกล่าวถึงพระปุราณะว่ามีความเห็นในพระธรรมวินัยบางข้อแล้ว ไม่ได้รับรองผลการสังคายนาครั้งที่หนึ่งว่า เมื่อพระอรหันต์ทั้งหลายทำสังคายนาเสร็จแล้ว พระปุราณเถระพาบริวารห้าร้อยมาสู่สำนักของพระมหากัสสปะ ขอร้องให้พระมหากัสสปะเรียกประชุมสงฆ์ห้าร้อยสาธยายพระธรรมวินัยที่สังคายนาไปแล้วให้ฟังใหม่ พระมหากัสสปะจึงต้องเรียกประชุมพระอรหันต์ห้าร้อยรูปอีกครั้งหนึ่ง และเริ่มปุจฉาวิสัชนาพระธรรมวินัยกับพระอานนท์และพระอุบาลีอีกจนจบ เมื่อจบแล้ว พระปุราณะได้กล่าวว่า พระธรรมวินัยที่สังคายนาไปแล้วนั้น ตนเห็นด้วยหมด แต่มีสิกขาบทอยู่แปดประการที่ตนไม่เห็นด้วยคือ หนึ่ง ของอยู่ในที่อยู่ สอง ให้สุขภายในที่อยู่ สาม ให้สุขเอง สี่ หยิบของยังไม่ได้รับประเคน ห้า ของที่นำมาจากที่นิมนต์ หก ของรับประเคนก่อนภัตตาหาร เจ็ด ของที่อยู่ในป่า และแปด ของอยู่ในสระ พระปุราณะเข้าใจว่าวินัยทั้งแปดข้อนี้ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้แก่สงฆ์ว่าประพฤติได้ แต่พระมหากัสสปะค้านว่า ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตจริง แต่พระองค์ทรงอนุญาตเช่นนั้นก็เฉพาะแต่ในเวลาข้าวแพง ทรงมีพระกรุณาในหมู่ภิกษุ ไม่ให้ภิกษุทั้งหลายลำบากจึงอนุญาต แต่เมื่อพ้นการข้าวแพงแล้ว พระองค์ก็ได้บัญญัติขึ้นใหม่ พระปุราณะก็โต้ว่า ท่านกัสสปะ พระพุทธองค์มีพระสัพพัญญุตญาณ ไม่สมควรที่บัญญัติห้ามแล้วอนุญาต หรือทรงอนุญาตแล้วกลับบัญญัติใหม่ไม่ใช่หรือ พระมหากัสสปะก็แจ้งว่า ท่านปุราณะ ก็เพราะทรงมีพระสัพพัญญุตญาณสิ พระองค์จึงสมควรในบัญญัติแล้วก็อนุญาต หรือทรงอนุญาตแล้วบัญญัติใหม่ พวกเราก็ได้ตกลงกันว่า อันใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ทรงบัญญัติ พวกเราจักไม่บัญญัติ อันใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้ว พวกเราจักไม่ถ่ายถอน ควรประพฤติปฏิบัติตามวินัยของพระองค์เช่นนี้ พระปุราณะก็ว่าตนเองก็ได้สดับรับฟังมาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงมีพุทธานุญาตให้ภิกษุทั้งหลายประพฤติได้ และจักประพฤติปฏิบัติตามมติของตน มีหลักฐานฝ่ายมหายานของจีน โดยท่านปรมารัฐะ ชาวชมพูทวีปมีชีวิตอยู่ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่สิบสาม ถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งท่านนี้เป็นอาจารย์ของท่านจี้ถังชาวจีนกล่าวว่า ปฐมสังคายนาทำพร้อมกันสองแห่งคือ พระมหากัสสปะเป็นประธาน ร่วมกับพระอรหันต์ห้าร้อยรูป และอีกแห่งหนึ่งมีภัททิยะหนึ่งในปัญจวัคคีย์เป็นประธาน ร่วมกับพระอรหันต์หนึ่งหมื่นรูป จึงเรียกว่ามหาสังคิกะ คัมภีร์มหาสังวัตตุของฝ่ายนิกายโลกุตรวาทิน สาขานิกายมหาสังคิกะ ซึ่งจัดว่าอยู่ในกลุ่มมหายาน หรืออุตรนิกาย ได้ให้เหตุผลไว้ว่า เหตุที่พระมหากัสสปะเป็นประธาน รวบรวมพระธรรมวินัย ก็เพื่อป้องกันมิให้ประชาชนกล่าวได้ว่า พระสัมมณสากยบุตร ปฏิบัติพระธรรมวินัยเรียบร้อย อยู่ได้เฉพาะช่วงที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีพระชนอยู่ เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วก็คงตัดทอนทิ้งเสีย เรื่องพระปุราณะในคัมภีร์ฝ่ายเถรวาทมีกล่าวไว้ในชั้นพระบาลีเท่านั้น ไม่มีกล่าวไว้ในชั้นอรรถกถา ฎีกา และอนุฎีกา แต่ในหลักฐานของฝ่ายมหายานกล่าวไว้อย่างละเอียด หรือเป็นเพราะเหตุว่าท่านปุราณะเป็นนักเสรีนิยมเริ่มแรกของฝ่ายมหายาน ที่สามารถปฏิเสธมติของพระเถระคราวปฐมสังคายนา นี่เป็นประเด็นที่ควรจะต้องนำมาวิเคราะห์แล้วหาข้อสรุปตามความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ เมื่อได้ศึกษาจากหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้ว คือฉบับภาษาบาลีของเถรวาท กับฉบับภาษาสันสกฤตซึ่งแปลสู่ภาษาจีนของมหายานแล้ว ส่วนที่แตกต่างกัน หรือดูเหมือนแยกกันก็มีอยู่บ้างเป็นธรรมดา เพราะประวัติศาสตร์ขึ้นอยู่กับกาลเวลา อาจมีส่วนคลาดเคลื่อนกันบ้าง แต่ก็เป็นเพียงข้อปลีกย่อยที่ถือว่าเล็กน้อย เนื้อหาส่วนใหญ่และหลักการสำคัญก็สอดคล้องกลมเกลียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งนี้ควรเป็นเรื่องที่ควรศึกษาและพิจารณาอย่างยิ่ง การที่ท่านปุราณะไม่ได้ร่วมสังคายนาครั้งนั้น เป็นสาเหตุให้แตกแยกออกเป็นนิกายมหายานและเถรวาทตั้งแต่ครั้งนั้น แต่ก็ยังถือว่าไม่ชัดเจนเหมือนสังคายนาครั้งที่สองและสิกขาบทแปดข้อ ที่พระปุราณะไม่เห็นด้วยตามหลักฐานฝ่ายมหายานนั้น ตรงกับคัมภีร์ฝ่ายเถรวาทคือพระวินัยปิฎก เภสัชขันธกะ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตในเมืองเวสาลี เฉพาะในเวลาข้าวยากหมากแพงเท่านั้น เพราะทรงพระมหากรุณามิให้ภิกษุลำบาก แต่ถ้าพ้นจากเวลานั้นแล้ว ภิกษุยังประพฤติปฏิบัติอยู่ก็เป็นอาบัติทุกกฎ สมัยนั้นแล ในเมืองไวสาลีหาภิกษาหารได้ง่าย ข้าวกล้าก็สมบูรณ์ ดำรงชีวิตได้ง่าย ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จหลีกเล้นอยู่แล้วจึงทรงพระดำริว่า พวกภิกษุยังฉันสิ่งที่เราอนุญาตในเวลาหาภิกษาหารได้ยากอยู่หรือไม่หนอ คือ หนึ่ง ของอยู่ในที่อยู่ สอง ของที่สุกในที่อยู่ สาม ของที่ให้สุกเอง สี่ ของที่ยังไม่รับประเคน ห้า ของที่นำมาจากที่นิมนต์ หก ของที่รับประเคนก่อนฉันภัตตาหาร เจ็ด ของที่อยู่ในป่า และแปด ของที่อยู่ในสัตว์ จากนั้นก็ตรัสถามพระอานนท์ แล้วก็ทรงทราบว่าภิกษุยังฉันกันอยู่ แล้วทรงเรียกประชุมสงฆ์ตรัสห้ามตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป หากภิกษุละเมิด ต้องอาบัติทุกกฎ เหตุการณ์นี้ทางมหายานถือว่านำไปสู่การตีความพุทธวจนะที่ต่างกัน คือกลุ่มอนุรักษ์นิยมมีฝ่ายพระมหากัสสปะเถระเป็นหัวหน้า และกลุ่มเสรีนิยมนำโดยท่านพระปุราณเถระตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลุ่มแรกถืออย่างเคร่งครัด โดยใช้คัมภีร์ภาษาบาลีเป็นหลัก การสวดและสังฆกรรมต่างๆ ก็ไม่ยอมรับให้ภาษาอื่นปะปน แม้จะมีพระบรมพุทธานุญาตให้แก้ไขสิกขาบทเล็กน้อยได้ พระเถระห้าร้อยที่ทำการปฐมสังคายนา ก็ลงมติว่าไม่แก้ไขสิกขาบทข้อใดเลย ส่วนกลุ่มหลังนั้นสามารถแก้ไขสิกขาบทได้ตามสถานการณ์ ความจริง การระบุว่าคัมภีร์ของเถรวาทถูกต้องสมบูรณ์ก็ไม่ยุติธรรม เนื่องจากว่าพระพุทธศาสนาได้แตกแยกออกเป็นหลายนิกาย และก็มีคัมภีร์เป็นของตนเองทุกนิกาย ฝ่ายเถรวาทโชคดีที่สามารถรักษาคัมภีร์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์เท่านั้น นิกายอื่นไม่สามารถรักษาไว้ได้ เพราะเกิดสงคราม หรือแปลสู่ภาษาท้องถิ่นเท่านั้นเอง ฉะนั้นคัมภีร์ของนิกายต่างๆที่มีอยู่ จึงควรมีความสำคัญเท่ากัน ดังเอ็ดเวิร์ดครอนอุปนายกพุทธสมาคมอังกฤษ ผู้ชำนาญภาษาสันสกฤตและทิเบตของมหายานได้กล่าวว่า แต่เดิมเมื่อสมัยต้นของพุทธศาสนา มีนิกายถึง สิบแปด นิกาย เกือบทุกนิกายต่างก็มีพระคัมภีร์ของตนเอง และต่างก็อ้างคัมภีร์ของตนเองมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่คัมภีร์ของฝ่ายเถรวาทเท่านั้น ตกทอดมาถึงเราอย่างสมบูรณ์ที่สุด จะกล่าวว่าคัมภีร์นี้เก่าแก่ดีวิเศษกว่าคัมภีร์อื่นหาไม่ได้ นอกจากจะบอกว่าเป็นโชคดีในทางประวัติศาสตร์เท่านั้น พวกต่างศาสนาที่มีความบ้าคลั่งในศาสนา ยกทัพเข้ามาเผาเอกสารพระพุทธศาสนาณทางเหนือของอินเดียไปไม่ถึงลังกา คัมภีร์ของฝ่ายอุตรนิกายจึงพินาศไปเกือบสิ้น เหลือขาดขาดอยู่บ้างในหนังสือตัวเขียนภาษาสันสกฤตที่ได้มาจากเนปาลและทิเบต ส่วนใหญ่ได้มาจากที่แปลเป็นภาษาจีนและทิเบต นิกายเถรวาทจึงมีความสำคัญอย่างเกินส่วนอยู่บ้าง เรื่องการทำสังคายนานั้นเริ่มมีมาตั้งแต่พุทธกาล พระองค์ได้ตรัสแนะพระจุนทสมนุเทสะไว้ในปาสาทิกสูตร ว่าควรสังคายนาหลักธรรมคำสอนของพระองค์ เพื่อให้พรหมจรรย์คือพระศาสนาดำรงอยู่ได้นาน และเพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชน และพระสารีบุตรก็ได้ทำสังคายนาไว้เป็นตัวอย่างสังคีติสูตร โดยรวบรวมร้อยกองพระธรรมวินัยจัดหมวดหมู่ว่ามีธรรมะอะไรบ้างอยู่ในหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สองเป็นต้น แต่การสังคายนาพระธรรมวินัยที่ถือว่าเป็นงานใหญ่และจริงจังของสงฆ์ ก็คือปฐมสังคายนาดังกล่าวมา การสังคายนาในพระพุทธศาสนาของเรานี้ ถือว่าเป็นการตรวจชำระหรือการจัดหมวดหมู่คำสอนเดิมของพระพุทธเจ้าไว้ให้แม่นยำที่สุด ไม่แก้ไข ไม่ตัดแต่งต่อเติมให้ตกหล่น หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลวงจีนฟาเหียนเดินทางมาอินเดียในปีพุทธศตวรรษที่เก้าได้บันทึกเกี่ยวกับสถานที่ทำปฐมสังคายนาว่า ต่อไปทางตะวันตกหนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเส้น ด้านเหนือแห่งเนินเขาในที่มีร่มเงา ได้พบถ้ำนี้เรียกว่าสัตตปรณะ ณ สถานที่นี้ภายหลังเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอรหันต์ห้าร้อยได้กระทำการรวบรวมพระสูตรทั้งหลาย เมื่อจะกระทำการรวบรวมพระสูตรนั้น ได้จัดที่นั่งให้สูงขึ้นข้างหน้าสำหรับผู้ที่จะนำพระสูตรมาแสดงไว้สามแห่ง ซึ่งได้จัดการตกแต่งตระเตรียมไว้งดงาม พระสารีบุตรเข้าประจำที่หนึ่งทางด้านซ้าย และพระโมคคัลลานะทางด้านขวา ในจำนวนห้าร้อยยังขาดความต้องการอยู่อีกหนึ่งองค์ พระมหากัสสปะเป็นประธานนั่งกลาง ขณะนั้นพระอานนท์อยู่ภายนอกประตู และไม่ได้เข้าไปข้างใน ณ สถานที่นี้ มีสถูปที่ได้สร้างขึ้นไว้องค์หนึ่ง ซึ่งยังคงมีอยู่จนบัดนี้ พระถังซัมจั๋งซึ่งจาริกไปสืบพระพุทธศาสนาสู่ประเทศอินเดียในพุทธศตวรรษที่สิบสอง ได้กล่าวถึงที่แห่งนี้ไว้ในจดหมายเหตุการเดินทางของท่านว่า ถัดจากเวฬุวันนี้ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ห้าถึงหกลี้ ข้างภูเขายังมีเวฬุวันอีกแห่งหนึ่ง ในนั้นมีถ้ำคูหาใหญ่ ณ ที่นี้ เมื่อภายหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระเจ้า พร้อมกับพระอรหันต์อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ชุมนุมสังคายนาพระไตรปิฎก การสังคายนาครั้งนั้นมีพระภิกษุมากมายเหลือล้นมาชุมนุมกัน พระมหากัสสปะจึงแถลงว่า ผู้ที่จะประชุมนี้ต้องเป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอดในวิชาสามและอภิญญาหก กับทั้งต้องรู้พระธรรมวินัยอย่างถ่องแท้ไม่ตกหล่นด้วย นอกนั้นขอนิมนต์ตามแต่อัธยาศัย ในครั้งที่ทำสังคายนา มีการประกาศในเมืองราชคฤห์เป็นเขตพิเศษสำหรับพระเถระที่ทำสังคายนาเท่านั้น เนื่องจากว่าผู้ที่ทำสังคายนาก็มุ่งผลงานเป็นหลัก และมีความสามารถที่จะทำกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มิได้มีอคติกับภิกษุณี หรือแม้กับพุทธบริษัทอีกสองคือ อุบาสก อุบาสิกา ซึ่งโดยปกติก็เข้าร่วมสังฆกรรมของภิกษุไม่ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าในการทำสังคายนาครั้งนั้น จะมีภิกษุณีที่เป็นเอตทัคคะอยู่หลายท่าน อาทิเช่น พระมหาประชาบดีเถรี เอตทัคคะในฝ่ายรัตตัญญู พระปตาจารา เอตทัคคะในฝ่ายทรงพระวินัย แต่ก็ไม่ได้เข้าไปร่วมในการทำสังฆกรรม ปฐมสังคายนานี้มีนักปราชญ์หลายท่านตั้งข้อสังเกตว่า พระธรรมสังคาหกาจารย์สังคายนาเพียงพระธรรมกับพระวินัยเท่านั้น ไม่ได้สังคายนาพระอภิธรรม เพราะไม่มีคำว่าอภิธรรมรวมอยู่ด้วย แต่ในคัมภีร์อรรถกถาและฎีกาได้อธิบายชัดเจนว่ามีการสังคายนาพระวินัยก่อน จากนั้นก็เป็นพระสูตรและพระอภิธรรมสุดท้าย แม้นักวิชาการตะวันตกบางท่านก็ระบุว่าพระอานนท์ได้วิสัชนาพระอภิธรรมปิฎกพร้อมกับพระสุตตันตปิฎกในปฐมสังคายนาด้วย บางคัมภีร์อธิบายว่า ธรรมหมายถึงพระอภิธรรมด้วย แม้การทำสังคายนาถือว่าเป็นการทำขึ้นโดยภิกษุกลุ่มเดียวเท่านั้น เพราะยังมีอีกจำนวนมากไม่ได้เข้าร่วมและไม่ยอมรับในครั้งนี้ เช่นกลุ่มพระปุราณะ การที่พระมหากัสสปะต้องทำการสังคายนาอีกครั้งหนึ่งเป็นความคิดเห็นฝ่ายมหายาน และมหายานเชื่อว่ากลุ่มของตนเองได้สังคายนาอีกต่างหาก สิกขาบทแปดไม่ใช่เหตุผลในการสังคายนาในครั้งนี้ เพราะพระพุทธองค์ทรงผ่อนผันให้ตามกาลได้ การทรงจำพระธรรมโดยมุขปาฐะนั้น หากถ่ายทอดกันแล้วนึกไม่ออกเป็นสาเหตุให้จำผิด หรือคลาดเคลื่อนได้ หรือว่าการทรงจำโดยมุขปาฐะแม่นยำกว่าการจารึกเป็นอักษร อย่างไรก็ตาม การสังคายนาเป็นการทบทวนความทรงจำของสงฆ์เพื่อความเป็นแนวเดียวกัน